10 ศึกรอวันแก้แค้นในเรื่องวันพีชจะมีศึกไหนน่าสนใจกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยถ้าพูดถึงการ์ตูนเรื่องวันพีชนะครับนอกจากการแย่งสมบัติแล้วนะครับระหว่างทางเนี่ยมันต้องมีความแค้นมากมายเลยกันนะระหว่างคู่นู้นคู่นี้วันนี้ก็เลยนำเสนอนะครับศึกรอวันแก้แค้นในเรื่องวันพีชคู่ไหนเด็ดคู่ไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับก็ลองคิดดูแล้วกันและเดี๋ยวมาคอมเมนต์นะและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับหากไม่กดกระดิ่งมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเลยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆแบบนี้หากกดแล้วนะครับก็ไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่ความแค้นแรกกันก่อนเลยนะครับก็เป็นความแค้นของบิ๊กมัมนะครับต่อยุคสมัยใหม่นะครับเจาะจงไปเลยนะครับที่ลูฟี่ลอแล้วก็คิดเดิมทีแล้วนะครับบิ๊กมัมเนี่ยจะมีความแค้นนะครับอยู่ที่ลูฟี่เท่านั้นนะครับก็คือมุ่งหน้ามาวาโนะเลยเพื่อจะจัดการลูฟี่นะครับที่บังอาจมาย้ำเหยียดนะครับในตัวของแม่ใหญ่บิ๊กมัมแต่ไปไปมามาแล้วนะครับบิ๊กมัมก็ไม่ค่อยได้แก้แค้นนะครับในตัวของลูฟี่สักเท่าไหร่แต่นะครับได้มาต่อสู้นะครับกับลอกับคิดนะครับแล้วก็ลอกับคิดนั้นนะครับก็มาฝากรอยช้ำให้กับบิ๊กมัมเพิ่มเติมไปอีกจนทำให้บิ๊กมัมนั้นนะครับยิ่งเกลียดชังนะครับเหล่ารุ่นใหม่นะครับยุคสมัยใหม่มากขึ้นไปกว่าเดิมจึงทำให้ในตอนนี้นะครับบิ๊กมัมรอวันแก้แค้นแน่นอนนะครับลูฟี่ที่ทำให้เธอนั้นนะครับต้องเสียชื่อเสียงก็คือมีคนเข้าใจผิดว่านะครับบิ๊กมัมแพ้นะครับทางด้านของลูฟี่ไปแล้วก็ลอกับคิดนะครับที่สามารถกำจัดบิ๊กมัมนะครับให้แบบว่าไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไปนะครับในประเทศวาโนนะครับได้เลยว่าเป็นความแค้นครั้งยิ่งใหญ่เลยของคนระดับจักรพรรดินะครับที่ต้องมาเสียเกียรตินะครับเสียชื่อเสียงสุดๆนะครับที่ต้องมาพ่ายแพ้ให้กับเหล่า11ซูเปอร์โนวาทั้ง 3 คนนี้มาต่อที่ความแค้นต่อไปคิดนั้นต้องล้างแค้นนะครับกับกลุ่มโจรสลัดผมแดงน่าจะเป็นความแค้นนะครับที่สำคัญลำดับต้นๆเลยนะครับของยูทัศคิดนะครับเพราะว่าคิดเนี่ยในช่วงแรกๆนะครับพอเข้ามา New World ก็ห้าวทงห้าวทีนใหญ่เลยนะครับก็คือท้าตีท้าไฟไปทั่วเลยนะครับคือถ้าใครเจ๋งใครเก่งนะครับเรียกได้ว่าคิดนั้นนะครับก็พร้อมที่จะต่อสู้ด้วยนะครับ feel แบบว่าเด็กเฮอกำลังแบบเข้า New World ฉันเป็น 11 ซูเปอร์โนวาและมีเป้าหมายแบบว่าชัดเจนเลยว่าจะล้มจักรพรรดิต่างๆให้ได้นะครับแหมก็คล้ายๆกับลูฟี่นั่นแหละจึงทำให้นะครับยูทัศคิดเนี่ยก็เลยไปท้าตีนะครับกับกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับแต่ปรากฏว่านะครับพอไปต่อสู้ไปต่อสู้มาคิดนั้นนะครับดันต้องไปเสียแขนข้างหนึ่งนะครับให้กับกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปรวบรวมกำลังมาใช่ไหมรวบรวมเศษซูเปอร์โนวาบางส่วนนะครับเพื่อไปตีนะครับกับกลุ่มโจรสลัดผมแดงแต่ถูกไคโดนั้นดักตบเสียก่อนนะครับก็เป็นเรื่องน่าเสียดายจึงทำให้ในอนาคตคิดนั้นนะครับรอแก้แค้นกลุ่มโจรสลัดผมแดงแน่นอนนะครับไม่แก้แค้นได้ยังไงล่ะสาเหตุที่เขานั้นต้องเสียแขนทั้งข้างหนึ่งไปเลยนะครับก็เป็นเพราะว่ากลุ่มโจรสลัดนี้ มาต่อที่คู่ต่อไปลูฟี่จะแก้แค้นนะครับนายพลหมาแดงอย่างอาคาอินุถ้าพูดถึงความแค้นของลูฟี่ที่มีต่ออาคาอินุนั้นน่าจะเหลือล้นเหลือเกินเลยนะครับเพราะว่าอาคาอินุนั้นเป็นคนที่สร้างบาดแผลนะครับที่กลางหน้าอกให้กับลูฟี่นะครับเรียกได้ว่าลูฟี่นั้นเจ็บปวดทุกครั้งเลยนะครับเมื่อจับแผลนี้อีกทั้งอาคาอินุนั้นเป็นคนที่ฆ่าพี่ชายร่วมสาบานของตนเองนะครับอย่างเอสให้เอสนั้นนะครับกลายเป็นรูโดนัทอย่างที่พวกเราได้เห็นเลยนะครับซึ่งลูฟี่เนี่ยก็คือแค้นใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละและหลังจากนั้นนะครับต้องใช้ระยะเวลาฝึกถึง2ปีด้วยกันนะครับเพื่อพัฒนาตนเองนะครับให้มันแข็งแกร่งเตรียมความพร้อมสุดๆเลยถ้าจะไปต่อสู้นะครับกับคนระดับพลเรือเอกหรือจอมพลเรือในเรื่องวันพีซนะครับนี่แหละมันเป็นแต่ว่าจุดเปลี่ยนที่สำคัญของลูฟี่และการที่เขาฝึกฝนหนักๆแบบนั้นยังไงเขาต้องวางเป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจนว่าเขานั้นจะต้องแก้แค้นนะครับให้กับพี่ชายของเขานะครับและเป้าหมายหลักๆค่ะเขานั้นจะต้องไปล้มรัฐบาลโลกอาคาอินุนี่แหละครับเป็นเป้าหมายแรกๆเลยนะครับที่ลูฟี่นั้นอยากจะคีบอีแตะนะครับกระโดดถีบ2ทีและไปเตะหน้าอาคาอินุในทันทีเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องใส่ Converse เลยละมาต่อที่ความแค้นต่อไปนะครับซาโบแก้แค้นรัฐบาลโลกนะครับให้กับเอสและก็คูมะอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นส่วนที่สำคัญเลยนะครับก็คือซาโบนั้นอาจจะมีภาพใหญ่กว่าลูฟี่ลูฟี่อาจจะมุ่งเน้นไปที่อาคาอินุใช่ไหมแต่ทางด้านของซาโบนั้นนะครับก็คืออยากจะแก้แค้นทั้งระบบเลยเพราะว่าเอสนั้นนะครับก็คือที่ต้องเสียชีวิตไปหลักๆเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าระบบนะครับของรัฐบาลโลกนะครับหรือว่าคูมะที่ต้องมาเป็นทาสแบบนี้ถูกเผ่ามังกรฟ้ากดขี่ข่มเหงขนาดนี้นะครับเป็นเพราะว่านะครับรัฐบาลโลกนั้นก็คืออวยยศนะครับไอ้พวกเผ่ามังกรฟ้าเกินเหตุเกินไปจึงทำให้เผ่ามังกรฟ้าอยากจะทำอะไรก็ทำนะครับอยากกดขี่ใครก็กดขี่นะครับอยากจะซื้อทาสขายทาสยังไงก็ทำไปทั้งหมดเลยนะครับโดยที่ไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นจึงทำให้ซาโบนั้นนะครับก็แค้นเหลือเกินนะครับเห็นได้เลยจากการที่บุกไปที่แมรีจัวซาโบนั้นก็เกือบจะใส่เดี่ยวหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับกับพวกรัฐบาลโลกนะครับแต่ก็ถูกเตือนเอาไว้จึงทำให้หากมีการแก้แค้นในอนาคตนะครับยังไงซาโบนั้นต้องแก้แค้นแน่นอนนะครับไอ้พวกรัฐบาลโลกทั้งหมดมาต่อที่ต่อไปเลยนะครับไอ้นี่กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวทั้งกลุ่มเลยก็ว่าได้นะครับจะแก้แค้นต่อหนวดดำถ้าพูดถึงนะครับต้นเหตุของสงครามมารินฟอร์ดนั้นนะครับมันเริ่มมาจากใครก็เริ่มจากที่หนวดดำนี่แหละหักหลังนะครับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับแย่งชิงพลังผลยามิยามิผลแห่งความมืดนะครับที่หัวหน้าหน่วยที่3ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนั้นนะครับก็คือได้มาและนะครับเป็นคนจับตัว S ไปนะครับให้กับรัฐบาลโลกอีกนะครับจนก่อให้เกิดสงครามมารีนฟอร์ดและนี่เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับการหักหลังของหนวดดำจึงทำให้หนวดขาวนั้นต้องไปตายในมหาสงครามครั้งนั้นอีกทั้งหนวดดำยังแย่งชิงพลังผลกุระกุระนะครับของหนวดขาวไปอีกยังไม่พอนะครับยังไปแย่งชิงนะครับอาณาเขตต่างๆของหนวดขาวที่หนวดขาวเคยปกครองก่อนหน้านี้ด้วยนะครับเรียกได้ว่านะครับหนวดดำนั้นเลวยันเงาจริงๆเลยกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับก็เลยพยายามที่จะแก้แค้นให้ได้นะครับแล้วก็ล้มเหลวไปนะครับในการต่อสู้แต่ซึ่งเชื่อได้เลยแหละครับว่าหากอนาคตพวกเขานั้นมีโอกาสนะครับในการแก้แค้นนะครับก็คือทำให้หนวดดำนั้นล่มสลายไป เชื่อได้ว่ากลุ่มโจรสลัดนี้นะครับก็พร้อมจะรวมตัวและกลับไปแก้แค้นอีกครั้งแน่นอน หากพวกเขานั้นนะครับยังมีกำลังพลความสามารถนะครับที่ยังสามารถล้มหนวดดำได้ มาต่อที่คู่ที่ 6 กันดีกว่านะครับแชงแก้แค้นต่อหนวดดำสำหรับ 2 คนนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีความแค้นฝังลึกกันมานะครับอย่างยาวนานเลยนะครับเพราะว่าบาดแผลรอยแมวข่วนของแชงที่ใบหน้านั้น ก็ไม่ได้มาจากแมวข่วนนะก็มาจากการที่หนวดดำนั้นนะครับทำการฝากฝังเอาไว้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับพวกเราเห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าแชงนั้นนะครับก็พยายามจะไปเตือนคนนู้นทีคนนี้ทีหรือยุ่งเกี่ยวกับหนวดดำมาโดยตลอดเลย ซึ่งมาอาจจะเป็นความแค้นส่วนตัวของเขานะครับแชงนั้นอาจจะรู้เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับของหนวดดำเนี่ยมากกว่าใครเพื่อน และอาจจะเคยมีการต่อสู้กันที่ดูเดือดนะครับจนสร้างบาดแผลนะครับสร้างรอยแค้นให้แก่กันเราเห็นว่าแชงนั้นนะครับไปเตือนกลุ่มหนวดขาวเรื่องหนวดดำอย่างนี้แชงนั้นนะครับไปหยุดมหาสงครามมารินฟอร์ดอย่างนี้คือแชงเนี่ยมักจะมีส่วนร่วมโดยตลอดเลย จึงทำให้ในอนาคตหาก2คนนี้นะครับจะมีการต่อสู้กันแก้แค้นกันนะครับเพื่อสะสางคดีความเก่าๆในอดีตเนี่ยมันมีแน่นอนนะครับถ้ามีเรียกได้ว่าน่าจะสุดๆ แล้วก็มันเลยนะครับเป็นการแก้แค้นกันระหว่างจักรพรรดิทั้ง2คนนะครับอย่างหนวดดำที่ปะทะกับแชงคูดมาต่อที่ความแค้นคู่ต่อไปนะครับความแค้นที่ลูฟี่มีต่อหนวดดำเรียกได้ว่าหนวดดำเนี่ยโจทย์เยอะจริงๆเลยนะแน่นอนลูฟี่นั้นต้องแค้นหนวดดำอยู่แล้วนะครับถ้าพูดถึงต้นตอนะครับที่ทำให้เอสมาดาคีนั้นนะครับต้องไปมหาสงครามมารินฟอร์ดก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับเป็นที่หนวดดำนี่แหละอีกทั้งหนวดดำนะครับน่าจะเป็นศัตรูคนสำคัญของลูฟี่นะครับในฐานะโจรสลัดเลยที่จะแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซจึงทำให้ในอนาคตนะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยมันก็มีความแค้นที่ฝังลึกกันอยู่แล้ว มันต้องมีการแก้แค้นต่อกันแน่นอนนะครับลูฟี่นั้นนะครับต้องแก้แค้นหนวดดำให้กับพี่ชายร่วมสาบานของตนเองอย่างเอสที่หนวดดำนั้นนะครับเอาพี่ชายของตัวเองนั้นนะครับก็คือไปแลกกับสิ่งที่ตัวเองต้องการ และหนวดดำนั้นยังเป็นศัตรูคนสำคัญของเขาด้วยในอนาคต มาต่อที่คู่ที่ 8 ประชาชนชาววาโนะนั้นนะครับจะแก้แค้นนะครับต่อไคโด เพราะถ้าพูดถึงบุคคลนะครับที่ทำการสังหารโคสกิโอเด้งไปก็คือหนีไม่พ้นสำหรับไคโดนะครับและการที่ประชาชนประเทศวาโนะนั้นต้องอยู่อย่างยากลำบากสุดๆเลยโอเคแหละส่วนหนึ่งจะเป็นเจ้าโอโรจิใช่ไหมแต่ถ้าพูดถึงแบ็คที่มันดีสุดๆเลยก็คือไคโดนี่เอง ซึ่งไคโดนั้นมีความแข็งแกร่งมีความสามารถอะไรที่มันสูงมากๆเลย ประชาชนประเทศวาโนะนั้นนะครับแทบทำอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำจึงทำให้นะครับโมโนสุเกะรวมกำลังพลนะครับแล้วก็เหล่าก้าวปลอกดาบแดงนะครับก็คือรวมผู้คนมามากมายเลย เพื่อจะแก้แค้นนะครับให้กับโคสุกิโอเด้งนะครับพ่อของโมโมะนะครับหรือว่าเจ้านายของก้าวปลอกดาบแดงเห็นว่าความแค้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับของเราก้าวปลอกดาบแดงนั้นฝังลึกลงไปนะครับในเพลงดาบของพวกเขา พวกเขานั้นครับแทงเข้าไปในตัวของไคโดนะครับด้วยความแค้นสุดๆเลย และเป็นสงครามนะครับที่ต้องยืมมือคนอื่นโอเคยืมมือลูฟี่ยืมมือคนนี้คนนี้มา แต่นะครับหากมีการชนะแล้วนะครับความไคโดไปได้ขับไล่ไคโดไปได้ น่าจะทำให้ความแค้นนี้นะครับก็น่าจะถูกล้างไปเลยละในอนาคต มาต่อที่ความแค้นที่ 9 นะครับโอโรจินั้นต้องการแก้แค้นต่อไคโด โอโรจินั้นนะครับก็คือผูกมิตรกับไคโดมาอย่างยาวนานนะครับ20 กว่าปี แต่ว่านะครับด้านถูกไคโดนั้นนะครับมาหักหลังนะครับในเกาะโอนิงะชิมะนะครับเรียกได้ว่านะครับทำให้เจ้าโอโรจินั้นถึงกับเสียหมาไปเลยเลยครับ feel แบบว่าเฮ้ยแกแก้แค้นอะไรฉันแบบนี้ แล้วก็ตัดหัวนะครับโอโรจิไปแต่ด้วยความที่ว่าโอโรจินั้นนะครับมีพลังผลปีศาจที่มันเทพนะสามารถรอดชีวิตมาได้นะครับและมันก็พยายามสร้างความปั่นป่วนนะครับสร้างความบรรลัยนะครับให้กับไคโด เช่นเผาปราสาทไคโดอะไรพวกนี้นะครับนี่แหละเป็นความแค้นของโอโรจิ ซึ่งแน่นอนในอนาคตนั้นโอโรจิก็เฝ้ารอดูแหละครับว่าความแค้นของเขานั้นนะครับจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ที่ทำให้ไคโดนั้นบรรลัยลงไปนะครับในฐานะผู้ที่หักหลังในตัวของเขา มาต่อที่ความแค้นสุดท้ายนะครับความแค้นระหว่างลูกต่อพ่อนะครับก็คือยามาโตะนั้นต้องการแก้แค้นไคโด เพราะไคโดนั้นนะครับตบตีเธอมาตั้งแต่เด็กนะครับเลี้ยงดูมาแบบไม่ดี เลี้ยงดูเธอมานะครับเปรียบเสมือนผู้ชายต้องการให้แข็งแกร่งนะครับโดยที่ไม่คำนึงถึงจิตใจนะครับของยามาโตะเลย จึงทำให้ยามาโตะนั้นตัดสินใจนะครับที่จะไม่เอาและพ่อของตนเอง เธอนั้นต้องการแก้แค้นนะครับต้องการจัดการพ่อของตัวเองให้ได้นะครับก็คือเป็นอีกฝั่งหนึ่งไปแล้วสำหรับพ่อของเธอ นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับและหากไคโดนั้นล่มจมเชื่อว่ายามาโตะนั้นนะครับก็คงจะดีใจมาจะดูเป็นเรื่องเลวร้ายนะที่ลูกนั้นนะครับก็คือมาแก้แค้นพ่อ แต่มันก็คงเป็นผลกรรมนี่แหละที่ไคโดนั้นนะครับเลี้ยงลูกมาอย่างไม่ดีนะครับจึงทำให้ยามาโตะนั้นนะครับเตรียมจะหักหลังและแก้แค้นไคโดอย่างเต็มที่สุด ก็ทั้งหมดนี้เป็น 10 คู่เด็ดๆและกันในเรื่องวันพีซนะครับที่รอวันแก้แค้นนะครับก็คือพวกเนี้ยมีการแก้แค้นแน่นอน ความแค้นต่างๆนะครับมันฝังลึกลงไปนะครับภายในจิตใจของพวกเขาและเพื่อนๆคิดว่ายังมีคู่ไหนที่ยังน่าสนใจอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะฝั่งทหารเรือฝั่งอะไรก็ได้นะครับจริงๆมันมีอีกหลายคู่มากๆ ทุกคนก็ลองคอมเมนต์มานะครับคิดว่าคู่ไหนน่าสนใจอีก และเหมือนเดิมนะครับอยากจะรับชมอะไรเรื่องราววันพีซหรือการ์ตูนเรื่องอื่นนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลย จะพยายามนำเสนอนะครับให้หลากหลายแล้วก็โดนใจทุกคนเลย และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้ว ขอขอบพระคุณครับ